คือบังเอิญจังหวะเนาะได้ไปเจอรุ่นพี่ที่แกเป็นเจ้าของโรงงาน
อ่า
ที่ผลิตพวกคอสไอผลิตสกินแคร์
ค่ะ
อืม
แล้วแกเป็นต้นน้ำแกเป็นผู้ผลิต Active Ingredient ด้วยที่มาจาก
ครับ
อ่าฮะ
สมุนไพรจากวัตถุดิบประเทศไทย แล้วแกก็ส่งออกไปให้ญี่ปุ่นให้ฝรั่งเศส
ค่ะ อืม
อืม
แล้วแกก็ชวนพี่ไปดูโรงงานแก
ค่ะ
พอไปพี่แกบอกอ่ะเนี่ยเล็กเอาไปลองสิ
อืม
มันเป็น บี บี ตัวที่กันแดดเอ่อด้วย
ครับ
แล้วก็รองพื้นด้วย
อืม
อ่า
อ่าเป็น cover ด้วยอ่าลองพื้นอ่า
เออแล้วพี่ก็มาลอง เฮ้ยทำไมใช้แล้วหน้าเราไม่มันเลยวะ
อ่า
เออแล้วหน้าเนียนด้วยไม่เป็น
เริ่มสนใจอีกแล้ว
อ่า
คราบ
อ่า
อ่า
อะไรเงี้ย เราก็เริ่มละเอาเลยทีนี้
เริ่มเริ่มเริ่มมีไอเดียแล้ว
ใช่ คือพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบถูกเพื่อน หรือคนที่เพิ่งรู้จักไม่นานหลังจากที่พี่กลับมาเมืองไทยตอนนั้นนะ
ค่ะ
ชอบชวนพี่ไปฟังเครือข่าย แล้วก่อนหน้านี้
อ๋อ
พี่ก็ก่อนจะไปเมืองจีนตอนที่พี่แบบธุรกิจแย่ๆ
ครับครับ
ค่ะ
ของพี่ก็มีคนชวนพี่ไปทำเครือข่าย
อ่า
เออ
เออ พี่ก็จะรู้จักระบบเครือข่าย เวลาเขาจัดงานใหญ่ๆอะค่ะ
อ่าอ่า
เขาจัดงานใหญ่ๆ แล้วเขาก็ motivate คุย
อ่า
เออ
โอ้คนนี้ประสบ
อ่า
อ่าอ่า
ความสำเร็จนู่นนี่นั่น
ค่ะ
งานประดับเข็ม
พี่ไม่ได้คิดว่าพี่จะขึ้นไปรับเข็มนะ แต่
ค่ะ
อืม
พี่คิดว่าวันหนึ่งพี่จะมีธุรกิจนี้ฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยคิดว่าไม่พี่ทำมาเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลย พี่ไม่ได้ตั้งใจจะลงห้าง
ค่ะ
หรือตั้งใจไปขายแบบผ่านออนไลน์อย่างเงี้ยพี่ตั้งใจจะทำธุรกิจเครือข่าย
ครับ
ก็เริ่มจากโจทย์
ค่ะ
ที่เกิดขึ้น เช่น ถ้าคนในวัยอย่างเราต้องอะไรบ้าง อย่างเช่นทุกเดือน
อ่า
เราต้องบำรุงหน้าบำรุงผิวบำรุงผม
อ่า
ทำ
อ่า
อืม
ผมอย่างเดียวก็เจ็ดแปดพันละอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับครับ
ผมเสียมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ผิวหน้าก็ไม่ดี ก็ต้องไปซื้อ ซื้อทีก็เขาก็เชียร์มาตลับนี้ห้าพันตลับนี้หมื่นหนึ่งอ่ะเอา
อ่า
อืม
มาเอามา
มันแพงๆด้วยแบรนด์เนมอ่ะ
ใช้ใช้ไปเท่าไหร่ก็ไม่ดีนะพี่ก็เลยเริ่มทำผลิตภัณฑ์ตั้งแต่เรื่องอาหารเสริม
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็สกินแคร์
ตัวแรกคืออะไร
มีคนแนะนำพี่ว่าทำเครือข่ายไม่ต้องทำผลิตภัณฑ์เยอะ
ครับ
ทำมันสี่ห้าอย่างพอสี่ห้าอย่าง
เออ
อืม
จะขายใครวะ
เออ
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 ฉัน
เออ
ได้ไงใช่ไหม
เลย
ได้ได้ข่าวว่าบริษัทนี้มีหก
ฉัน
หกสิบ
สิบ item
เป็นบริษัทเครือข่ายที่เพิ่งเปิดมาแล้วมีสินค้าเยอะที่สุดอ่ะ
คือ ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเราต้องการทำเครือข่ายเราบอกไม่ได้หรอกว่าเฮ้ยคุณไปชวนคนที่มันจะชอบของเราแค่สี่อย่างเนี่ยนะ
เออ ค่ะ อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความต้องการของคนมันไม่เหมือนกัน
คือ ใช่ถ้า
อ่า
อ่าปัญหามันไม่เหมือนกัน
ถ้าถ้าคุณมีของแค่สี่อย่างเนี่ยคุณต้องใช้พลังในการ เอ่อบอกให้เขาเชื่อว่าไอ้สี่อย่างเนี่ยมันแก้ปัญหาชีวิตคุณได้
อ่า
แล้วทำให้เขาควักเงินซื้อ
อ่
อ่า
ซึ่งสมัยเก่าทำได้
า
แต่สมัยปัจจุบันมันไม่ได้นะ
ค่ะ
อืม
มันยาก
อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยคิดว่าถ้าผลิตภัณฑ์ครบ คนนี้ชอบแบบนี้คุณทำแบบนี้ คนนี้ชอบแบบนี้ทำแบบ
ค่ะ
อืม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 
นี้ ใช่ไหม แล้ว ผลิตภัณฑ์ให้มัน cover แทนที่คุณน่ะต้องไปห้างเซเว่นไปนู่นไปนี่ไปซื้อ
ครับ อ่า
คุณ
คุณ
ครับ
เปลี่ยนที่ซื้อ
ไม่ต้องไปซื้อ คุณเปลี่ยนที่ซื้อมาซื้อที่ของคุณนี่แหละ
ที่เรานี่แหละ
ค่ะ
ที่คุณเป็นสมาชิกซื้อแล้วคุณได้ตังค์กลับไปด้วย
อืม
อ่า
แล้วถ้าคุณใช้ดีคุณก็ไปบอกคนอื่นใช่
อืม
ให้มาให้มา
ไหม
อืม
ซื้อ
ให้เขาเนี่ยเอ่อเอ่อหรือแชร์ประสบการณ์ตัวเอง
มาเป็น member
ครับ
พอเขาได้เริ่มใช้ คุณก็ยังได้เงินจากที่เขาซื้อใช้
ค่ะ
ฉะนั้นมันคือโครงสร้างเครือข่ายที่พี่ว่ามันน่าจะถูกต้องมากกว่า
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะการทำเครือข่ายแล้วผลิตภัณฑ์นิดเดียว แล้วก็รู motivate ใส่เงินค่า ad advertising เยอะๆ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าเอาใครก็แล้วแต่มาพูดบางทีมันไม่ใช่เรื่องจริง
อืม